สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะเข้าสู่ช่องขวัญหวานการ์เด้นนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ช่องของเรานะครับ ก็ช่างตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยนะครับอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเนาะ เบอร์โทรก็ ศูนย์หกสอง ครับ สี่หนึ่งหก สามเก้าเก้าเจ็ด นะครับนะ ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ผมเนาะก็ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็คัดไม้มาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะติดภารกิจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังจะเป็นโปรโมชั่นเดือนเก้าอยู่นะครับผมนะฮะแต่จะมีราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยดูคลิปผมจนจบทุกวินาทีนะครับ นะฮะผมจะแทรกนะครับต้นผมจะแทรกต้นไม้นะฮะต้นไม้ราคาสูงนะครับ แต่จะมาขายในราคาโปรไว้ด้วยนะครับ นะฮะถ้าใครดูคลิปทุกวินาทีนะครับนะ ก็จะได้เจอแน่นอนว่าอยู่ในช่วงไหนของคลิปนะครับ ก็จะได้ต้นนั้นไปในราคาโปรนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจบรับไปชมคลิปนะครับเนาะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับผมคลิปนี้นะครับเนาะก็ตามคำเรียกร้องครับ ก็มาจัดโปรโมชั่นเดือนเก้าเหมือนเดิมนะครับนะ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับนะ นะฮะช่องของเรานะครับมีบริการนะครับนะจัดส่งแบบ ไปรษณีย์นะครับ แบบตะกร้านะครับนะค่าจัดส่งคิดเป็นเหมาเหมานะครับ กี่ต้นก็ ห้าสิบ บาทนะครับนะ แล้วมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะ เก็บเงินปลายทางนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ กี่ต้นก็แค่ สามสิบ บาทเนาะก็ถ้าเป็นปลายทางก็คิดราคาเหมาเหมาครับ แปดสิบ บาท กี่ต้นก็ แปดสิบ บาทนะครับนะ จะมีไม้ต้นไหนกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับไปครับ ครับผมไม้ต้นแรกนะครับนะไม้ต้นแรกก็นี่ครับ เขามีน้องมีชื่อว่าไก่ทองประเสริฐนะครับนะ อยู่ตรงนี้ก็จะมีประมาณอ่าสี่กระถางนะครับนะใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับนะ ต้นสูงประมาณนี้นะครับ น้องมีชื่อว่าไก่ทองประเสริฐเนาะต้นที่สองนะครับนะ ก็จังหวัดอ่านะครับเขามีชื่อว่าพิษณุโลกนะครับนะ พิษณุโลกนะครับ เป็นบอนใบยาวต้นนี้นะครับ ก็ราคา เก้าสิบ บาทเนาะ ต้นนี้เป็นนะฮะสีปราดนะครับ นะครับนะสีปาดก็ราคา เก้าสิบ บาทเช่นกันครับ สีปาดนะครับนะนี่สวยๆอย่างนี้ ใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ต้นสวยไปก่อนนะครับนะ สี่บาทตัวนี้ก็เป็นอ่า ไก่ตัวงามนะครับ ไก่ตัวงามนะฮะมีอยู่ สามสี่ กระถางเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับนะไก่ตัวงามก็ราคา เก้าสิบ บาทนะครับนะฮะ ต้นนี้เทพอักษราเหลือต้นเดียวนะครับหลงมานะครับนะ หลงมาเหลืออยู่ต้นเดียวเป็นบอนกาบนะครับก็ราคา เก้าสิบ บาทนะครับนะก็ราคา เก้าสิบ บาท ต้นต่อไปนะครับนะต้นนี้นะครับเขามีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับเป็นบอนแผงนะครับแผงมาจากหน้าจดทะเบียนเนาะมีอยู่ต้นเดียวก็ราคา เก้าสิบ บาทนะครับนะธาตุบางแก้วแผงนะครับ ต้นต่อไปครับอันนี้เป็นเพชรพันล้านนะครับนะเก้าสิบ บาทเช่นกัน อ่าเขายังไม่กัดสีนะครับแต่ผมจะขายเป็นฟอร์มกออย่างนี้นะครับนะ ฟอร์มกอเลยใครเอาไปก็ไปเปลี่ยนกระถางนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับเขาก็จะต้นใหญ่ กว่านี้อีกนะครับต้นใหญ่ต้นสวย ก็จะได้แตกอ่า กัดสีไวๆนะครับเนาะ ก็ต้นหนึ่งก็มีต่ำๆก็สองต้นสามต้นนะครับขึ้นนะครับเนาะ ต้นต่อไปเป็นอ่าสหเดชะนะครับผมนะ สหเดชะนะครับต้นประมาณนี้นะครับนะก็อยู่ที่ราคาเก้าสิบ บาทนะครับตรงนี้มี สามกระถางนะครับสหเดชะนะครับนะ มีอยู่สามกระถางนะครับผมต้นต่อไปนะครับต้นต่อไปเป็น หงสุวรรณนะครับนะฮะกัดสีแล้วนะครับก็ราคาเก้าสิบ บาทเช่นกันครับหงสุวรรณนะครับ นะก็มีประมาณนี้เลยหงสุวรรณ ต้นต่อไปครับนะฮะ พญาสุรเสนนะครับก็ราคาเก้าสิบ บาทเช่นกันนะครับสวยๆแบบนี้แล้วนะครับนะพญาสุรเสนนะครับเก้าสิบ บาท นะครับต้นต่อไปนะครับอ่า อันนี้เป็น บอนแผงมาจากขุนไกรนะครับเนาะขุนไกรป้ายก็คือเจ้านกสุดแสวงนะครับนะนกสุดแสวงก็ต้นประมาณนี้นะครับมีอยู่ที่ราคาเก้าสิบ บาทเช่นกันครับนกสุดแสวงนะครับตัวนี้เป็นอ่าบอนสุโขทัยนะครับนะบอนสีตับจังหวัดนะครับน้องมีชื่อว่าจังหวัดสุโขทัยนะครับเนาะ นะฮะก็อยู่ที่ราคาเก้าสิบ บาทเช่นกันครับต้นประมาณนี้เลยนะครับนะ นะฮะต้นประมาณนี้นะครับ ต้นต่อไปเป็นอ่า ชายชนนะครับต้นนี้ลุ้นนะครับลุ้นป้ายลุ้นนะครับเนาะเป็นบอนลุ้นป้ายนะครับอยู่ที่ราคาเก้าสิบ บาทครับชายชนลุ้นป้ายนะครับนะ นะฮะมีอยู่สี่กระถางนะครับ กระถางละเก้าสิบ บาทเช่นกันครับ อันนี้เป็น นางไหมนะครับ นางไหมนะครับนะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะครับนะ ครับอยู่ที่ราคาเก้าสิบ บาทเช่นกันครับนางไหมนะครับ นะฮะนางไหมเก้าสิบ บาทนะครับนะใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนนะครับเหมือน เหมือนเดิมนะครับนะ นะครับ ต้นต่อไปครับนะฮะ อันนี้เป็นณเมืองนนท์ลุ้นนะครับนะ ลุ้น ลุ้นด่างนะครับณเมืองนนท์ลุ้นด่างนะครับนะ ผมก็ให้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเป็นบอนขั้น นะครับนะปกติผมขายต้นอย่างนี้ก็ สามสี่ร้อย นะครับ ต้นใหญ่นะครับนะผมให้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปมาถึงนาทีนี้นะครับนะก็เอาไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้ณเมืองนนท์นะครับ ตัวนี้เป็น ไม้ใหม่นะครับนะ เพิ่งผ่า มีดเอ่อเขาเรียกว่ามีดแรกหรือเปล่าอ่านะครับนะ นะครับเป็นไม้อ่ามีชื่อว่านะครับนะสวรรคโลกนะครับเนาะสวรรคโลกน่าจะหายากมากๆเลยนะครับ ผมมีมาแบ่งไม่กี่ต้นนะครับนะ เป็นสวรรคโลกนะครับนะฮะกระถางประมาณนี้ผมก็ให้ราคาเก้าสิบบาทเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับนะ ต้องย้ำว่าเป็นไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ลุ้นป้ายนะครับเนาะ นะครับเป็นไม้ลุ้นป้ายถ้าเขาป้ายเขาจะป้ายยังไงนะครับ มาดูนี่ครับ นะฮะสวยไหมครับป้ายแล้วเขาป้าย แล้วจะไม่เหมือนบอนตัวอื่นนะครับ นะครับตรงที่เขาป้ายเนาะจะมีความแข็งนะครับนะฮะ แล้วข้อดีคืออะไรนะครับถ้าเขาแข็งก็จะไม่ยากนะครับเนาะก็จะไม่ยากช้ำน้ำยากนั่นเองนะครับ นะฮะ นะครับสวยนะครับถ้าเขาป้ายขึ้นมาเนาะ ต้นแม่อันนี้เป็นเอ่อไม่ได้เก็บจอมไว้นะครับเนาะเป็นผ่าล้มจอมนะครับ นะฮะสวรรคโลกไม้ใหม่นะครับนะ น่าจะหาน้อยหายากมีน้อยและหายากมากๆเช่นกันครับ นะฮะเขามีชื่อว่าสวรรคโลกนะครับ ราคาเก้าสิบบาทนะครับนะเช่นกันนะครับตัวนี้ นะฮะ ต้นต่อไปนะครับเป็นพี่น้องกันครับนะฮะกับสวรรคโลกเนาะอันนี้ชื่อว่าเพชรราชานะครับ เอาไปลุ้นนะครับนะลุ้นป้ายกันลุ้นด่างกันนะครับเนาะลุ้นด่างเอาไปลุ้นด่างกันเพชรราชานะครับ ก็ราคาเก้าสิบบาทเช่นกันครับนะฮะ บางต้นก็จะมีติดมานิดๆนะครับนะก็ให้ไป เช่นกันก็ใครโทรมาก่อนก็จะได้ก่อนนะครับเนาะ เพชรราชาครับผมตัวนี้ก็เก้าสิบบาทครับนะฮะไปดูต้นต่อไปกันครับ ครับผมนะฮะไม้ชุดนี้นะครับนะไม้ชุดนี้ก็คือนี่เลยครับเห็นไหมเอ่ย เป็น Black Pearl นะครับนะเป็น Black Pearl ผสมเพชรสุวรรณโชตินะครับ ไม่ซูมนะครับเนาะ ไม่ซูมนะครับ Black Pearl ผสมเพชรสุวรรณโชตินะครับ ปลูกลงวันที่ห้าเดือนแปดเอาวันที่แปดเดือนห้านะครับนะหกห้านะครับผมจะคัดมาแบ่งแค่ประมาณสัก ยี่สิบประมาณยี่สิบต้นได้นะครับนะนะฮะเป็น Black Pearl นะครับกับเพชรสุวรรณโชติผมจะแถมป้ายอย่างนี้ไปด้วยนะครับเนาะ นะครับ นะฮะ ต้นแรกครับผมไปดูต้นแรกกันเลยนะฮะ นี่ครับต้นแรกนะครับนะผมจะมีป้ายติดกระถางไว้อย่างนี้เนาะ ต้นแรกนะครับก็ราคาเก้าสิบบาทครับผม ต้นที่สองครับ ที่สองนะครับเนาะ ก็เก้าสิบบาทนะครับนะใครเอาต้นไหนก็ทักมาเลยนะครับต้นหนึ่งสองสาม ต้นที่สามนะครับนะ ก็เก้าสิบบาทครับผม นะครับต้นต่อไปนะครับเป็นบอนกาบนะครับนะออกมากาบ นะครับนะก็เก้าสิบบาทเช่นกันครับ นะครับต้นที่สี่ต้นที่ห้าครับนะฮะ นี่ต้นที่ห้าประมาณนี้เลย นะครับก็เก้าสิบบาทครับ นี่เป็นต้นที่หกนะครับ ต้นที่หกประมาณนี้นะครับนะ ต้นที่หกประมาณนี้ ก็เก้าสิบบาทเช่นกันครับต้นที่หก นี่เป็นต้นที่เจ็ดนะครับ ต้นที่เจ็ด ก็เก้าสิบบาทเช่นกันครับเอาไปลุ้นกันนะครับอันนี้เป็นบอนที่แปลกนะครับเขาไม่มีหูนะครับ นะฮะ แบบกลมเกือบจะกลมบล็อกเลยนะครับ ต้นที่เจ็ด ต้นนี้ต้นที่แปดครับผมนะฮะ ต้นที่แปด ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เก้าครับผมนะ ครับสวยๆอย่างนี้นะครับต้นที่เก้านะครับ เอาไปลุ้นเอานะครับบางอันก็จะแบบเหมือนจะเปิดด่างมาก็มีนะครับนะอันนี้ต้นที่สิบครับ ใบใหม่มาสวย บอกเลยต้นนี้ นะฮะ ต้นที่สิบ นี้เป็นต้นที่สิบเอ็ดนะครับ จะจะมีแปลกๆอย่างนี้มาเหมือนกันครับปลายใบ นะครับนะต้นที่สิบเอ็ด ต้นนี้ต้นที่สิบสองครับ นะแต่ละต้นก็ความแปลกนะครับนะสีก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต้นที่สิบสอง ต้นนี้ต้นที่สิบสามครับผม นี่ต้นที่สิบสามนะครับนะ ดูครับความสวยของเขานะครับนะ ประมาณนี้เลยต้นที่สิบสาม ต้นนี้ต้นที่สิบสี่นะครับ นะ นะติดบาติดด่างที่หูใบนะครับนะ ต้นนี้ นะครับต้นที่สิบสี่ ต้นนี้สิบห้าครับผม นะฮะสวยครับต้นนี้นะครับนะ เหมือนจะเป็นบอลถ้วยเลยนะครับ สิบห้าต้นนี้สิบหกครับ ประมาณนี้นะฮะสิบหก นะครับเนาะสิบหก ต้นนี้สิบเจ็ดครับผม ต้นนี้เป็นอ่าสิบแปดนะครับเนาะ อันนี้เป็นแบ็คโพลนะครับผสมเพชรสุวรรณโชตินะครับนะ สิบแปดนะครับ ผมจะแถมป้ายแท็กไว้ให้ทุกต้นเลยนะครับ ต้นนี้สิบเก้าครับผม นะครับนะแต่ละต้นก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันนะครับ สิบเก้าครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบครับผม ประมาณนี้ ครับต้นที่ยี่สิบ ครับผมต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะ นะฮะ ประมาณนี้เลยต้นที่ยี่สิบเอ็ด ต้นต่อไปนะครับ ต้นที่ยี่สิบสองครับ นะต้นที่ยี่สิบสองนะครับ ประมาณนี้นะครับความสวยก็จะประมาณนี้ ต้นต่อไปยี่สิบสามครับผม ครับนะมีมาแบ่งแค่ยี่สิบสามต้นนะครับรอบนี้นะครับนะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่อยู่ที่ราคาเก้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับใครอยากได้ต้นไหนก็ทักโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับนะไปดูต้นราคาอื่นกันบ้างครับไปครับครับผม นะฮะไม้เซตนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นเลยนะครับผม นะครับต้นแรกนะครับนะเขามีชื่อว่า วังทองนะครับนะวังทองคือต้นนี้เลยนะครับต้นประมาณนี้นะครับอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับเนาะ นะฮะกระถางสี่นิ้วครับเขามีชื่อว่าวังทอง นะฮะให้บ้านของเราเป็นวังทองนะครับผมนะวังทองของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า มงคลทรัพย์นะครับมงคลทรัพย์เนาะนะฮะกระถางสี่นิ้วเหมือนกันครับดูการเขาสวยนะครับเนาะการเขาสวย นะครับมงคลทรัพย์ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมมงคลทรัพย์นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครโทรมาก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนนะครับ ส่วนทางนี้นะครับนะ ทางนี้เป็น จังหวัดพิษณุโลกนะครับจังหวัดพิษณุโลกใบกลมนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ นะฮะบางต้นก็จะแดงๆอย่างนี้นะครับพิษณุโลกใบกลมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมามาแบ่งแค่ สามชนิดนะครับนะ สามชนิดใครอยากได้ต้นไหนก็ทักนะครับมาก่อนแล้วก็จะได้ต้นใหญ่ไปก่อนนะครับผมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับ นะฮะ ก็คงมีแค่นี้นะครับเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ